อ่าพบกันแล้วนะครับนี่ อี พี สองกับมาเล่ ซ้ำมาเล่ซ้ำมันเน้นอาบน้ำให้มาละนี่ตัวนี้ชื่ออะไรเล่ก่อนเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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 
มายุ่งกับตัวนี้
เร็วเร็วเร็ว มีแม่เมียอาไปยบนอนอยู่เล็กเดียวที่ตำหนุ่ยลาตำหนุ่ยมานี่มา ไอ้น้อง เออ อี พีสองเยอะอี
อะไรอีทำนุ้ย
พี สอง ทำยศนะ นี่มันเนาะ เออเล่นมันเล่นเล่นเลยนี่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 
มัน พอปอกหัวก่อนเดี๋ยวปอกก็ขึ้นมา
เออเล่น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 
กินไม่ได้
อี พี สองเยอะแล้วนี่ใครนี่วะเอ้า
เจอใคร
คนเดิมนี่เอง ชื่ออะไรน้อง
ฮะชื่อจิว
อ่าชื่อจิ๋วชื่อเน้นและเน้นจิ๋ว เล่ดาเล่ดา อี พี สองเจอแล้ว เอาอธิบายความรู้สึกมั่งว่าเป็นปลือ
มันหนาว
ไม่ก้นนะ
หนาว
เออเราก็ลา
ห้ามกัดกันห้ามห้ามห้ามกัดกันห้ามกัดกันห้ามกัดกันเบียดกันมันไม่ชอบกับเบียดกัน
เอ อ
ไม่สั่นให้วันนี้ไม่สั่นไม่สั่น วันนี้ไม่สั่นวันนี้ไม่สั่น แต่เห็บร่วงหมดเลยฮะกัดเราแน่นอนโดนแน่เราวันนี้ เห็บกัด โอ้เล่นน้ำเหรอเล่นน้ำ ชอบเล่นน้ำ อยากเล่นน้ำ
เย็นตายแล้ว
มันบอกหนาว
แหละฉันแหละฉัน
มันบอกหนาวหนาวหนาว
ไอ้น้อง เอ้ยนั่นดูอย่าแหละฉันแน่เอ้ย
ตัวนี้ตัวนี้ชื่อ
นั่นหลังหลังกีตาร์น้องอ่ะ
นะ โอ้โหน้ำตา ไม่ต้องกลัว ไม่ฆ่าเจ้าหมกดินหรอก
เออก็ความช่วยเหลือแหละมันก็ยอมดูจังจ้ะอาบน้ำมั่งแล้วนี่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  ไปลาวแล้ว
ห้ามหนีห้ามหนีห้ามหนี ห้ามหนีห้ามหนีห้ามหนี นี่แอบเข้าไปทำไมเราตรงนั้นออกมานี่ ขัดขัดขัดทั้งสองตัวเลย ชอบชอบชอบรอบนี้ชอบไม่ไม่ไม่สั่นตัวนี้ไม่สั่น เมื่อวานสั่นจะตายตัวนี้อันนี้ไม่สั่นไม่สั่น แล้วก็ไม่หนีด้วย
ทู ทูอันมั่งด่ะทูนาทูว่าง ใส่แควบเลยด่ะ
อี พี สองอีก
อืม เอา โบกมือทักทักว่าแรงกับอ่าท่านผู้ชมมั่ง
ทำไงดี
อ่า <laughs> นี่เล่นเลย
อย่าลืมไปฝากลงแล้วนะ นี่ตอนนี้เห็บร่วงหมดแล้วนะนี่
เออนี่เลย
เห็บร่วงหมดแล้วเห็บร่วงหมดแล้ว ร่วงจนติดเล็บเลย ง่ายๆคือไม่ต้องเอาไม่ไม่ต้องไปด้างแกะเลยหลุดพุดๆออกมาเลยอะ
นี่เรียกว่าแคบอะไรเลยเรียกว่าเยี่ยวอะไรเลยว่า
ฮะ
เรียกว่าเยี่ยวอะไรว่า
บิทเอเซน
อืมถึงวันนี้อ่ะวันนี้พอเขาเยี่ยวอะไรล่ะ
โอโม
ไหนจะช่วยเขาเลยมั่งว่าว่าเยี่ยวอะไรวันนี้เออ
ยี่ห้อโอโมซักแค่หนึ่งครั้ง
เออทุกใจไหม
ยี่สิบ ห้าบาท
เจ้าตัวมันตกใจไหมเจ้าตัว
ไม่ถูกใจค่ะ
ไม่ตกใจโยนี่บันเบื่อ
มันไม่ดี
ไม่ดีเบื่อยังไม่จ่าไม่ดีมันดี
กลัวกลัวแล้วเริ่มแล้ว ยี่ห้อนี้ไม่ดีไม่ร้อน ยี่ห้อนี้ไม่ร้อนยี่ห้อนู้นเย็นกว่า
ไม่แรง <laughs> นู่นนู่นแรงวะ
เฮ้ยกลัวอะไรเนี่ยเหนื่อยแล้วนะนี่ ดูนะกระโดดตุ้ยนุ้ยดีจัง
เออ
เดี๋ยวล้างตัวก่อนล้างตัวก่อน
เล่นดูจ้ะ
ล้างตัวค่อยขึ้น
เออตัวนี้ชื่ออะไรตัวเนี้ย
ตัวนี้ชื่อชื่อเตอร์
ในไอ้แดงไอ้ดำตัวเนี้ย
ไม่ล้มให้เอเลี่ยงเนี่ย
ตัวนี้ถ้าไอ้แดงบอกว่าหน่วยดำหน่วยดำ
เอาตัวนี้ชื่ออันตัวนี้ชื่อนี่ตัวนี้ชื่อดำนะคะนี่ตัวนี้ชื่อดำตัวนี้ชื่อแดงอะ
ไอ้ตัวตัวนะ
ฮะ
ตัวชื่ออะไร <laughs> ชื่อจิ้ว
อ้าวไม่เกี่ยวตัวนี้
ไม่เกี่ยว
ตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยว ไม่เอาตัวนี้ไม่เกี่ยวไม่รวม ไม่รวมกับเขาเนาะ กำลังขัดขัดขนให้เห็บร่วงอยู่นะคะนี่ช่วงนี้
อืม
ไอตัวนี้ก็กระโดดอย่างเดียวเลยฮะ
เออ
มาเกาเกากัน เกาเห็บก่อน นี่ถ้ามีแปรงสักอันดีเลยเกาเกา
เย็นจัง
ไม่ต้องกลัวอะไรแดดออกแล้วไม่ต้องกลัว
เออ อีตายแล้วเพื่อน
เราร้อนหัวอยู่นี่ไม่เป็นไรเราร้อนอยู่
อ่านุ่งมีเจี๊ยไหมหมู หมู
มาอาบไหมอ่ะ อาบกันดี
นี่อายุลายๆนะวะแต่ว่านี่เปิดบ้าตรงตัวนี้ ไงลูกอีมาตัวเออนี่มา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 บ้าน
อันนี้อายุพอๆกันเลยฮะนี่อันนี้หมาพันธุ์ของตัวนี้
มาเป็นไต อืม
อายุพอๆกันแต่ตัวนู้นมันเล็กกว่า อันนู้นหมาบ้านอันนี้หมาอันนี้ นี่หมาเฝ้าบ้านเลย นี่หมาโรงพัก
บอกว่าวันนี้มั่ง
กินไม่ได้กินเข้าใจนะ อะไรนะพูดว่าไงนะ
ต่อไปยังมีเรื่อยบอกหลายๆคลิป
<laughs> สั่นหนักแล้ว
ก็ติดตามแล้วจะไม่ผิดหวังเลยนะ เอา
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe
เออ
ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาณาจักรหมาแมวเพื่อเป็นกำลังใจให้หมาแมวต่อไปนะคะ
ให้ผมมั่ง
ให้ผมมั่ง
เออ
แล้วก็ทำ ตามนั้นใช่ไหม ทำทำเลยไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ย
นี่อัดอยู่นี่
รูปนี้ใช่ไหม
อัดอะไรอ่ะมาใต้ไปเรื่อยว่าเล่งไปเรื่อยมันน่ะนะนี่
เราจะแหลงอะไรดีนึกไม่ออกแล้ว
อืม
นึกออกแค่นี้ ตอนนี้หมาแมวก็หมาก็หนาวแล้วนะคะ
เออ
ตัวนี้ไม่หนาวตัวนี้ง่วงนอนตัวนี้หนาวสั่น
อืม นู่นเย็นนี่ตายเลย เอ้ยน้อง
ตัวนี้อาบก่อนก็สิบนาทีได้นะ บ๊ายบาย
เออมาไม่ได้ตีนลุยเลยตายเลยนี่อันนาทีหรอก
กลัวอะไรแล้ว ตัวนี้เย็นจะตายแล้วนะ เย็นจะหนีเราแต่มันยังหนีไม่ได้
เออ ไปเลยตัวนี้ไอ้ดำไอ้แดงไอ้แดงแล้วตัวนี้
ตัวนี้ดำตัวนี้แดง
ดำเอาแดง <laughs> นู่นเจนี่ตายเลย
ดูมันซบอกก็ด้วย
นึกวันนี้คนอาบไม่อาบมั่งวันนี้
อาบอะ
อาบอ่ะต้องเตรียม
อาบอยู่เนี่ยแฟบนี่
เตรียมแควบไปแล้วไหมอ่ะ
ฮะ
แควบเตรียมไปแล้วไหมแควบ
เต็มแล้ว
เตรียมไปแล้วไหม
ยัง
ทำไมเตรียมที่อาบโยไรเราเนี่ย
ฮะ
อาบโยไรเราเนี่ย
ก็บีดเหมือนเดิมค่ะ
บีดเราอ่ะโอ้ตกใจบีดเลยนะวะไม่ได้เลยบีด
ถ้าไม่มีบีดก็โอก็โอโมหรือไม่ก็เปาค่ะ
เออ อ่า ต้องโยบานีบ้านน่ะนะข้าวอ่ะนะ
หาผ่านผ่านยี่ห้อสองยี่ห้อนี้
อืม ไม่ได้เลยเป่าเป่ากับได้บีดอ่ะ
บีด
อืม
บีดเอ็กเซนซองสีเขียว
<laughs>
ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็บีดหมดค่ะติดเชื้อ
เออไม่ได้เลยบีดตุกตุกตุก โฆษณาตรงข้าวเลยบีดยอบีดแควบแควบ
ไปลงขันเฮ้ยไปกินไหมเนี่ย กินไม่ได้ล้างแช่น้ำก่อน ยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรแค่กลัวความเย็นเท่านั้น
เดี๋ยวต้องยกมือเดี๋ยว
คลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอา
คลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
เออ
ลาก่อนนะบ๊ายบาย
<laughs>
ลาก่อน ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่หนาวจะแย่แล้วนี่
ไอ้ เอ้ย
สวัสดีครับมั่ง
อีตายเลย ไปก่อนนะครับนะหวัดด
ไปก่อนี
ตั้มตา
บ๊ายบายนะครับ
เออเออ